มีเพื่อนๆในช่องฝากมาถามนะครับว่า
ว่า
เขาวิ่งแล้ว เขาเจ็บเข่า แล้วเข่าเสีย
ครับ
นักวิ่งอย่าวิ่งเยอะเดี๋ยวเจ็บเข่า อาจารย์คิดว่ายังไงครับคำถามนี้
คำถามนี้อาจารย์ได้ยินตั้งแต่ตอนอาจารย์วิ่งใหม่ๆ
ครับ
เอาจากตัวอาจารย์ประสบการณ์แล้วกันนะ
ครับ
นักวิ่งส่วนใหญ่ที่เจ็บเข่าอาจารย์ถามถึงสาเหตุเนี่ย มีอยู่ประมาณหลักๆ3หรือ4ข้อ
ครับ
ข้อแรกพื้นที่คุณวิ่งเนี่ยพื้นมันแข็ง
ครับ
นะฮะเพราะอาจารย์30 ปีอาจารย์จะวิ่งอยู่ในลูกยาง
ครับผม
พวกที่วิ่งไม่รู้บุไอ้ถนนปูนลูกปูนถนนปูน เหมือนกับว่า สนามมันแข็ง
ครับ
เพราะฉะนั้นการกระแทกสะท้อนกลับของเท้าอ่ะแล้วคนที่วิ่งใหม่อ่ะกำลังขายังไม่ดีข้อแรกคือพื้น ข้อ2รองเท้าที่มาโกนที่เจ็บหลายคนอ่ะ เกิดจากการที่ว่าใช้รองเท้าผิดประเภท
ครับ
ไปเอารองเท้าเดินเล่นรองเท้าอะไรเงี้ยมาเพราะเดี๋ยวนี้รองเท้ามันจะมีคาร์บอนมีอะไรสปริงเยอะ ข้อที่3พื้นที่วิ่งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสวนสาธารณะนึกออกไหมฮะ
ครับ
พอสวนสาธารณะเนี่ยมันเป็นตัว S มันก็จะโค้งไปโค้งมา
ครับ
เข้าใจไหมฮะพอเป็นโค้งเนี่ยการที่เราวิ่งเนี่ยนักวิ่งไม่ได้บิดตัวแต่ใช้บิดเข่าแทน
ครับ อ๋อ
ก็คือ3เหตุหลักก็คือ1พื้น
ครับพื้น
2 รองเท้า
ครับ
3ก็คือพื้นสนาม
แล้ว
นั่นนะฮะ
ถ้าวิ่งไกลๆนานๆ
ครับ
เป็นปีๆอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์วิ่งมา30 ปี
ครับ 30 ปีครับ
มันเสื่อมไหมครับเข่าอ่ะ
ตัวอาจารย์ไม่เสื่อม
ตัวอาจารย์ไม่เสื่อม
ผมว่าแข็งแรงขึ้น
<laughs> นะครับ แล้วอาจารย์เคยไปตรวจบ้างไหมครับ
ไม่เคย
เพราะอะไรครับ
กลัวเจอ
กลัวเจอ
ฮะเลยไม่กล้าตรวจเลยครับ
กลัวเจอแล้วก็
ครับ
เดี๋ยว
ตูนสวัสดีครับตูน
อาจารย์สั่งบอกว่าสั่งห้ามไอ้หมอสั่งห้ามอาจารย์วิ่งเสร็จเลย
ครับ
ครับก็คิดว่าคงไม่เป็นไรเพราะอาจารย์ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีแล้วก็หัวใจอีกอย่างหนึ่งนักวิ่งหลายคนถามอาจารย์ว่าวิ่งแล้วหัวเข่าพังไหม
ครับ
นะต้องไปเปลี่ยนลูกสะบ้าไหมหรือว่า วิ่งแล้วเนี่ยหัวใจวายไหม
ครับ
อาจารย์จะพูดตรงนี้เลยว่านักวิ่งเนี่ย ถ้านักวิ่งจริงๆอาชีพไม่มีวาย
ครับ
แต่ที่มาออกข่าวเวลาสนามแข่งนักวิ่งผูกเชือกรองเท้าหัวใจวายตายนักวิ่งผูกเชือกรองเท้าหัวใจวายเลย
ครับผม
สาเหตุว่ามีโรคประจำตัวไปทำบายพาสกับบอลลูนมา
อ๋อ
หรือคนที่เส้นเลือดตีบโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
เหมือนที่ใครนะวันนั้นนะที่ร้องเพลงอยู่แล้วก็ช็อกไป
ครับ
นักร้องอ่ะ
อ๋อ
มันมาจากสาเหตุพวกนี้เข้าใจความหมายไหมฮะ
คือ ครับผม
คือต้องมีโรคประจำตัวอยู่
ก็ต้องดูต้องคอยตรวจ
เพราะฉะนั้น ใช่อาจจะตรวจคอเลสเตอรอลสุขภาพเพราะว่าส่วนใหญ่ที่คนพักผ่อนไม่พอดื่มน้ำน้อย
คอเลสเตอรอลด้วย ครับผม
แล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพพวกนี้ เลือดมันข้นฮะ
ครับผม
พอเลือดข้นมันก็จะตีบเพราะฉะนั้นสาเหตุหลักไม่ใช่เกิดจากการวิ่ง
อืม
เกิดจากการใช้ชีวิต
ครับผม
บางท่านนี่ไม่ดื่มน้ำเลยวันหนึ่งนี่ดื่มแต่พวกน้ำอัดลมพวกอะไรพวกนี้ นะฮะเพราะสาเหตุหลักๆอาจารย์ว่าไม่น่าจะเกิดจากการวิ่งแล้วตาย <laughs> ไม่ต้องกลัวฮะ
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์บุญมามากๆเลยครับที่
ครับขอบคุณครับ
แบ่งปันความรู้เทคนิคดีๆให้กับพวกเราช่อง Sasi101
ฮะ นักวิ่งใหม่ๆนะฮะอย่าตกใจครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Sasi101 ที่ได้แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆของอาจารย์ให้แก่นักวิ่งทั่วไปนะฮะ
ครับผม
มาออกกำลังกายมันจะแข็งแรงขึ้น นะฮะ เชื่ออาจารย์
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม ขอบคุณครับ